การแข่งขัน กล่าวรายงานต่อ ประธานในพิธี ประธานในพิธีกล่าวเปิดการแข่งขัน ตัวแทนผู้ปกครองและนักเรียนเชิญธงพละธงโรงเรียนและธงสี ตัวแทน วงกีฬาก็เห็นนะครับคือขบวนดรัมเมเยอร์ขบวน ดุริยางค์ขบวนธงกีฬาสี ขอเสียงปรบมือครับ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กไฟแห่งการกีฬาไฟแห่งความสามัคคีและไฟแห่งพลังกีฬาของพวกเราจะลุกโชนขึ้นพร้อมกันณบัดนี้เป็นต้นไป
ใครปักตะไคร้ บอกแล้วใช่ไหมไม่ซิงอย่าฟัง
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ กับข้อความ Sport Cheer มาแล้วครับมาแล้วครับอนุบาลครับ โอ้เก่งมากเลยครับ
แล้วก็ขอให้อยู่ในสภาพเตรียมพร้อมผู้ปกครองหญิงด้วยนะครับ
มาแล้วครับวิ่งทางตรงหนึ่งร้อยเมตรผู้ปกครองชายครับ เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
ลุกขึ้นสู้
โอ้ ขอผู้ติดตามมาด้วยนะครับผู้ติดตามมาด้วยครับ ผู้ตาม โจ้โจ้ติดตามมาด้วย
เอาแล้ว อะไรจะเกิดมันก็เกิดเฮโลสารพาเฮลากันทั่วหน้า แม่
โอ้เก่งแล้ว
ไม่จะ
มาอย่างพร้อมเพรียงอยากออกห่างก็ได้นะครับ
ปล่อยตัวมาแล้วเอาแล้วอะไรจะเกิดมันก็เกิดอะไรมันจะ แม่ โอ้ รอด
มาแล้วครับเดินกลาโอ้โห นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ อ่าโจ้โจ้ไม่ต้องแข่งมากหรอกเด็กๆนะเขาชนะอยู่แล้ว โจ้ไม่ต้องเชียร์มากหรอกเพราะเด็กนะเขาชนะอยู่แล้ว แต่พวกเราผู้ปกครองเนี่ยไม่ค่อยสู้ อาสีแดงเรื่อยๆนะครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าลูกเส้นชัยอยู่ข้างหน้าลูก อ๋อสีเหลืองนี่ มันเป็นยังไง
ใจยึดกระสอบประทุมชายไปยึดกระสอบประทุมชายอะไร
โอ้สีเหลืองมาทีหลังจะเร็วกว่าหรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่
สีแดง
เบียด
เปิดเพลงเลยครับเปิดเพลงเลย ต่อเลยครับต่อเลย เพลงเปิดมาเลยครับเพลงเปิดมาเลย
เอาผู้ปกครองชายดิ พยายามระมัดระวังไข่ของตนเองด้วย แม่อีนางเป็นห่วง ไหนๆก็ไหนๆแล้วคืนนี้ระมัดระวังด้วย ปล่อยตัวมาแล้ว อะไรจะเกิดมันก็เกิดเอาแล้วโอ้โห เฮ้ย
แล้วครับมาแล้ว
ระบบ ออกมาด้วยครับ ขณะนี้การตรวจเช็คสภาพร่างกายหนอนโออิชิผู้ปกครองชาย
มาเฟียเรคคอร์ดวันนี้ จำใจเสนอ เพลงเชียร์สำหรับผีแดง ฉลองแชมป์ครั้ง